สวัสดีครับผม สวัสดีวันอังคารนะครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าพบกันหน้าปกตุ้มเช่นเคยนะครับ
อ่า
วันนี้
แล้วก็น้องเต๋าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ไลฟ์กันมานานมากแล้วนะครับ ก็ เช่นเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเหมือนเก่าเอ้ยไม่เหมือนเก่าแต่เหมือนเดิมนะครับอยากได้รถรุ่นไหนติดปัญหาตัวไหนแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านยังไงสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ก็พวกเรายินดีให้บริการเต็มที่นะครับผม จอที่เราจอดอยู่ด้านหน้าก็จะมีพวกเบนซ์กับ บี เอ็ม นะครับแต่ว่าเราก็ ขายทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นนะครับ สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สอบถามมันเข้ามานะครับ ราคารถ สองสามแสนเราก็มีนะเราไม่ได้ขายเฉพาะรถเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ
ใช่
อ่าสองแสนสามแสนรถเล็กอ่ารถใหญ่ปีเก่าเรามีหมดนะครับผม
จะเป็นรถเล็กอะไรเงี้ยมี
รถครอบครัวก็มี
ส่วน ส่วนเรื่องการปรึกษาในการออก
การจัดไฟแนนซ์ใช่ไหม
การจะออกรถหรือการจัดไฟแนนซ์เนาะ
เราคุยกันได้นะครับ
ก็คุยกันได้นะคะ ทักเราได้นะ เราสามคนเรายินดีที่จะให้คำปรึกษากับ กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ทุกอาชีพว่าคุณต้องการเตรียมตัวแบบไหน
ติดปัญหาการจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับหรือว่าติดบูโรก็ออกได้นะครับติดบูโรออกได้นะ แล้วก็ ที่ติดปัญหาการพักชำระหนี้ที่มีมาใช่ไหม
ใช่
ที่ที่เราเจอกันส่วนมากเลยนะครับปัญหาการพักชำระหนี้นะครับ
อ่าพักชำระหนี้แล้วจัดที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ
เราก็จัดได้นะครับตอนนี้เราจัดได้แล้วนะครับ
คืออย่าไปเช็คแบบ
เยอะอ่าอย่าเช็คหลายที่นะครับ
หลาย ๆที่เดี๋ยวมันจะโดนแท็กซิ่งเนาะ
จะขึ้นแท็กซิ่งเช็คมาหลายที่นะครับอันนี้จะเป็นเดี๋ยวผมแนะนำรถคันนี้ก่อนที่เข้ามาใหม่นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ ซี แอล จี แอล ซี โทษที จี แอล ซี สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม
โอ้ตัวนี้นะบอกได้เลยนะคะสำหรับรถครอบครัวก็ได้เนาะ
ใช่คือมันเป็น เอส ยู วี นะครับสำหรับตัว จี แอล ซี ตัวนี้ เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมสีดำเป็นรถหรูเลยแหละออกห้างอยู่ที่สามล้านกว่าบาทตัวนี้สามล้านห้าแต่เราขายอยู่ที่หนึ่งล้านเก้า
แต่เราขายอยู่ที่หนึ่งล้าน
สำหรับ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็
ส่วนภายในนะ ภายในก็หรูหราเหมือน
โอ้ยเบนซ์เขาเขา
คือสบายอ่ะบอกได้เลย แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลด้วยตัวนี้เนาะ
ใช่ เบนซ์เขาเขากำลังเพื่อภายในเขาดูหรูหราอลังการอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเดี๋ยวให้เซลล์เต๋าพาดูด้านด้านในแล้วครับ อ่า ล็อกแล้วโอเคไม่เป็นไร
มาอ๋อ ลืมไป
ล็อกแล้ว
คือ ตอนนี้พนักงานเราจะล็อกห้าโมง
อ่าพนักงาน ห้าโมงแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็มีถ้าถ้า
ให้ดูภายนอกไปก่อน
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็น เอส ยู วี เนี่ยถ้าไปเทียบกับ อ่า
เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ ห้า
บี เอ็ม เนี่ยก็จะเทียบกับ เอ็กซ์ ห้า นะครับเพราะเป็น เอส ยู วี เหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ ห้า ก็คือ บี เอ็ม แต่ถ้าเป็น Benz ถ้าเป็น Benz เอ่อ เอส ยู วี ก็จะเป็น จี แอล ซี นะครับสองห้าศูนย์นะครับ อันนี้ บี เอ็ม นี่ เอ็กซ์ ห้า สีขาวเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับ
ติดบิ๊ก
ทั้งสองคันนี้
ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมใช้เงินดาวเยอะไหม
ออกได้จ้า เงินดาวขั้นต่ำต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลย
อ่าของคุณกิติชัยนะคะคุณกิติชัยถามมาว่าติดแบ็คลิสต์นี่ออกได้ไหมใช้เงินออกรถเยอะไหม
อันดับแรกนะครับ ก็น่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ถ้า
การติดแบ็คลิสต์นี่เราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะนะ
อ่า เอกสารที่ต้องใช้ที่สำคัญที่สุดนะครับ statement หนึ่งเลยถ้ารับรับรับเงินรับเงินนะครับรับเงิน ผ่านบัญชีขอสลิปเงินเดือนนะครับ เน้นๆคือสลิปเงินเดือนแต่ถ้าค้าขายต้องมีหน้าร้านให้ตรวจสอบก่อน
อืม
นะครับสองต้องมีคนค้ำเลยนะครับคนค้ำต้องมีคนค้ำที่ยังทำงานอยู่หรือเป็นเจ้าของเจ้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าติดบูโร ครับถ้าติดแบ็คลิสต์นะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังชัดเจนเลยนะ ถ้าติดแบ็คลิสต์ต้องมีคนค้ำหนึ่งนะครับสองต้องมีรายได้สามเท่าของค่างวดนะครับสำหรับผู้ซื้อนะครับผม statement สลิปเงินเดือนต้องชัดเจนอันนี้ ทางไฟแนนซ์เขาขอไปเลยแหละเอาตรง
คืออันเนี้ย พูดง่ายๆว่าเราจัด leasing เนาะ leasing เขาเขาเขาจะขอตรงนี้เราอันเนี้ยไฟแนนซ์เนี้ยจะไม่เช็คเครดิตบูโรของพวกเรานะคะคือคนที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยไม่ต้องซีเรียสว่าเขาจะมาต้องตั้งเช็คหรืออะไรอย่างนี้นะ
leasing ครับ ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ยคือจะไม่เช็คเครดิตบูโรแต่ว่าเขาก็อาจจะขอเงื่อนไขที่เขาต้องการชัดเจนนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเราเคยประวัติเสียมาแล้วแต่ตรงเนี้ยเขาก็ต้องขอรายละเอียดแต่ถ้าลูกค้ามีตรงตามนี้ที่เขาขอนะอ่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รถผ่านแน่นอนนะคะได้รถแน่นอนตรงนี้เนาะ
ชัดเจนมันต้องชัดเจนจริงๆ อ่า ผ่านแน่นอน อ่าย้อนกลับมาถามว่า ใช้เงินดาวเยอะไหมทีนี้มันจะขึ้นอยู่ที่รถของลูกค้าที่เลือกจัดว่าจัดเป็นรุ่นไหนถ้ารถสามแสนคุณต้องมีสามหมื่นถ้ารถห้าแสนคุณต้องมีห้าหมื่น
รถของเรา อ่ะ
ถ้ารถหนึ่งล้านคุณต้องมีหนึ่งแสนขั้นต่ำนะครับผมบอกไว้ก่อน
ขั้นต่ำนะคะ
ขั้นต่ำนะครับ
ตอนนี้นะคะคนดูเจ็ดสิบสามคนนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่
เจ็ดสิบสามคน
ขึ้นอยู่ของรายละเอียดของที่ทำงานเราที่ไปตรวจสอบที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องดูอาชีพดูคนค้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าลูกอย่างต่ำๆเขาไม่ต้องมีดาว สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไฟแนนซ์ขอเพิ่มดาวมาเราก็ต้อง ตามจำนวนที่
อ่ะ
leasing เขาขอมานะครับ
ค่ะอันนี้คุณกิตติชัยนะคะคุณไม่ต้องห่วงนะคะว่าคุณจะออกรถไม่ได้นะแต่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
จัดได้
add ลิงก์ไลน์เรามาได้เลยนะ
ใช่ครับ
add ลิงก์ไลน์เรามาได้เลยเราจะตอบชัดเจนเลยนะคะว่าต้องการใช้เอกสารอะไรบ้างตรงนี้เนาะเราเรามีให้มีคำตอบให้สำหรับลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ add add ไลน์ก็ดีนะ
นะ add ไลน์มาเลย
add ไลน์เราจะได้ส่งรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าอ่ายังไงติดของอะไรไปเลยชัดเจนไปเลยเนาะ เราจะได้ส่งให้รายละเอียดให้ชัดๆไปเลยนะครับ
ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าจะจัดไม่ได้จัดได้นะครับผม
อ่ะ
อันนี้สำหรับติดบูโรนะแต่ถ้าไม่ติดบูโรฟรีดาวเลยนะครับตอนนี้คือของพวกเรานี่ถ้าไม่ติดบูโรมีประวัติผ่อนดีคือฟรีดาวก่อนเลยนะครับ
ฟรีดาวดอกเบี้ยพิเศษคุณได้นะคะ
อ่ะฮะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับดอกเบี้ยพิเศษนี่สามอ่าห้าปีนี่ห้าสองจุดเก้าเก้า
ใช่ค่ะ ตอน
อ่ามีฟรีประกันเครื่องปีอีกหนึ่งปีนะครับให้ไปเลย
ประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะคะ ตอนนี้นะ
นั้นๆได้เลยนะครับ
อืม
ใช่ครับประกันของ จี พี เอส ใช่ไหม
ใช่อ่าใช่ของจี
ไม่ใช่
พี เอส แล้วก็มีประกัน
มีสองตัวตอนนี้
ใช่
อ่ามีสองมีมีสองอันที่ที่เขาให้เรานะ
มีสองอันใช่มีสองบริษัทที่เขาให้มา
ไทย ไทยวิริยะหรืออะไรอีกบริษัทแต่เข้าเข้าซ่อมศูนย์
ไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยว
แต่ไม่
ได้
ซ่อม
เป็นไรตรงรายละเอียดตรงนี้นะเราเดี๋ยวเรา
แน่
เราคุยกันได้ใช่เราแจ้งเลยว่า
จะแจ้งให้กับลูกค้านะคะ
ประกันเครื่องเกียร์กล่องไฟใช่ไหมเต๋าเครื่องเกียร์กล่องไฟอันเนี้ย
มันจะมีโปรโมชั่นที่เราเลือกให้
ไม่รวมไม่รวมอุปกรณ์การสึกหรอการสิ้นเปลืองอุปกรณ์สิ้นเปลืองปั๊มยาง
อุปกรณ์สิ้นเปลืองผ้าเบรกอันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอันนี้ลูกค้าเขารู้อยู่แล้ว
อ่าคุณลุงโลดนะคะคำถามของคุณลุงโลดถามว่าผมซื้อร่วมกับน้องได้ไหม
น้องต้องนามสกุลเดียวกัน
อ่ะ
พักที่เดียวกัน
พักที่เดียวกันนะคะ
จริงๆไม่ไม่จำเป็นหรอก
แต่แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องพักที่เดียวกันนะเพราะว่า
ไม่จำเป็นพักที่เดียวกันหรอกเดี๋ยวเราทำให้
ใช่เราทำได้นะ
ใช่จริงๆขอให้เป็น พ่อเดียวกันหรือแม่เดียวกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
คือพูดง่ายๆว่าพี่น้องนามสกุลเดียวกันนะคะสายเลือดเดียวกัน
ขอให้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดดีกว่าเอาง่ายๆนะครับ
อ่ะ
มันจะง่ายกว่า
ตรงนี้สามารถจัดได้นะคะ
จัดได้นะครับซื้อร่วมได้ครับซื้อร่วมในกรณีที่เป็นสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องนะครับสามีภรรยาอันนี้ซื้อร่วมได้นะครับ
อ่าได้นะคะคุณลุงโลดนะคะสนใจคันไหน add ลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะคุณลุงโลดตรงนี้เราได้ตอบคำถามคุณลุงโลดไปแล้ว
มาเลยถามคำถามเลยเดี๋ยวผมตอบมาเลยตอบได้เลย
อ่าถามเข้ามาเลยนะคะตอบตอบยืนตอบตรงนี้เลยนะ
ใช่ไม่ร้อนมากตรงนี้เย็นสบาย
สำหรับช่วงเย็นๆนะคะ
มีคำถามไหม
มีคำถามอีกไหมคะอ่าถ้าต้องการ อยากรู้ว่าการจัดไฟแนนซ์ตัวไหนเป็นแบบไหนเนี่ยถามมาได้เลยตอนนี้ตุ้มกับนาจยืนยืนให้คำตอบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวยืนตอบกันตรงนี้เลยเอาสดๆกันเลยดีกว่าว่าการจัดไฟแนนซ์มันยุ่งยากจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากครับ
อืม ไม่ได้ยุ่งเลย
คือมันมันมันขึ้นอยู่ที่เครดิตเราหนึ่งเลยนะครับ
เขาเปลี่ยนนามสกุลแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าในทะเบียนบ้านมันยังเห็นอยู่
กรณี ที่เปลี่ยนนามสกุลอ่ะ อ่าใช่ไหม
ว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใคร
ได้นะคุณลุงโลดได้นะได้
ได้ครับ เปลี่ยนนามสกุลแล้วไม่เป็นไรใช่
อาจจะเปลี่ยนเพราะว่าเขาไปจดทะเบียนสมรสกับ กับสามีของเขาหรือเปล่าตรงนั้นเราอาจจะชี้แจงได้นะคะตรงนี้
คือ คือในทะเบียนบ้านอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าพ่อแม่คือใครมาอยู่แล้วนะครับถ้าเขาให้เขาเปลี่ยนนามสกุลคือพ่อแม่เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะครับ
อันนี้ได้ค่ะพี่ได้ได้
ได้ครับ มันไม่ย้อนแย้งมันจัดได้
มันไม่ย้อนแย้งนะคะเพราะว่าการที่รายชื่อของเราในทะเบียนบ้านใครเป็นบิดามารดาตรงนี้เขาแจ้งชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องไม่ได้นะครับเพราะลูกป้านะอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นพี่น้องทางสายเลือดจริงๆนะครับ
ไม่ได้นะ
แจ๊สตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสามคันนะครับ มีปีสองพันแปดมีปีสองพันสิบสาม เอ้ยสิบสองก็ทีครับแล้วก็มีสองพันแปด สองพันแปดมีสีดำกับสีขาวนะครับ ถ้าปีสองพันสิบสอง ตัวเชนแล้วจะมีเป็นสีขาวนะครับผม
อืมคุณลุงโลดคะ add ไลน์เราก็ได้อยากดูเป็นตัวไหนเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นแจ๊สนะ Honda Jazz สีขาวนะครับ
อ่าแล้วก็มีเบนซ์ตัวไหนบ้าง
โอ้เบนซ์นะครับผมแจ้งให้เบนซ์มี อี สามร้อย
เบนซ์เบนซ์เดี๋ยวบอกก่อนนะ add add ไลน์อ่า add ไลน์
add ไลน์ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้คุยได้อ่า
อ่า add ไลน์เซลหน้าได้เลย add add ไลน์เซลหน้าได้เลยเนาะ
เบนซ์มี E สามร้อย C สามห้าศูนย์ จี แอล ซ
แล้วก็พี่กิตติชัยนะเขาถามว่า
ี ครับ
โตโยต้าหรืออีซูซูราคาไม่เกินสี่แสนแบบแคปยกสูงสีดำหรือขาวครับเงินเดือนผมมีเงินเดือนผมสี่หมื่นอันนี้คือพี่เขาติดแบ็คลิสต์
อ๋อออกได้เหมือนกัน
อ่าออกได้อันนี้คุณคุณพี่กิตติชัยไม่ทราบว่ารายได้ของพี่กิตติชัยเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยอ่าเป็นสลิปหรือว่า
สี่หมื่น รวมค่าคอมอ่าเป็นสลิปหรือว่าส่วนมากเป็นสลิปแล้วแหละสี่หมื่นน่าจะใช่
อ่า น่าจะเป็นสลิป
น่าจะสลิป
พี่ลุงโรดพี่ลุงโรด add ไลน์มาเลยปีสองพันสิบห้าเรามีอยู่นะคะสีเทา
ขอคนค้ำหนึ่งคนนี่ครับ
แวะแจ๊สก่อนได้ไหมพี่ชอบอ่ะ
อ่าไว้แจ๊สก่อนแจ๊สก่อน
ชอบอ่ะ
ชอบแจ๊ส
อ่าพี่ลุงโรดนะคะนี่คือเป็นแจ๊สปีสองพัน
สี่คัน อันนี้ปีปีใหม่สิบ
สิบห้าไหม
ปีสิบหกอันนี้ปีสิบหก
ห้าสิบหกด้วยสิบหกด้วยใช่
อ่าสิบหกด้วยนะคะ
สี่สามเก้า
เราแถมให้อีกปีนึงเป็นสิบหก
นี่ครับดูคันนี้ก่อนก็ได้นี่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 
อ่าเดี๋ยวแถม
คือคันนี้เป็นหน้าใหม่ด้วยนะ
แถมแถมขั้นเทาให้ก่อนละกัน
คันนี้หน้าใหม่นะอีซูนะครับ Highlander นะครับ
ปีอะไรครับพี่
Smart Cab ปีสองพันสิบเก้าเลยเพิ่มอีกหน่อยไหมพี่ห้าแสนเจ็ดตัวนี้ปีสองพันสิบเก้านะใหม่กว่านี้อีกปีนึงก็ป้ายแดงครับพี่นี่ปีสิบเก้าแล้วนะฮะอันนี้
หรือถ้าใครอยากได้เป็นตอนเดียวนะตอนเดียวก็มีสีขาวตัวนี้ขับสี่ด้วยปะ
ตอน อันนี้กระบะแคปอันเนี้ยอันเนี้ยคือคนต้องขึ้นเขาจริงๆไว้บรรทุกจริงๆ
นาด อ่าพี่ลุงโลดถามว่าศูนย์เราอยู่ที่ไหน
แต่เราอยู่ถนนกาญจนานะครับถ้ามาจากบางบัวบางบัวทองก่อนแล้วกันถ้ามาจากบางบัวทองให้กลับรถใต้สะพานเดอะมอลล์บางแคกลับมาตรงประมาณหนึ่งกิโลเมตรพี่จะเจอสะพานกลับรถเราอยู่ข้างๆกับสะพานกลับรถเลยนะครับ
อ่าหรือว่ารบกวนแอดมินนะคะปักหมุดให้ลูกค้านิดนึงเนาะ
อ่าแอดแอดมินเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดให้ add ไลน์เดี๋ยวได้
อ่า
add ไลน์จะสะดวกกว่านะครับพี่ add ไลน์ผมเลย
หรือว่าพี่พี่ลุงโรด add ไลน์มาเลย
อ๋อโอเค
อ่า
ก็เดี๋ยวพี่รบกวน add ไอ ดี ไลน์เราลิงก์เดี๋ยวพี่ดูดูไลฟ์เสร็จก็มันจะมีลิงก์ของพวกเราอยู่ด้านบน่
ใช
นะครับกดได้เลยนะครับ
กดได้เลยนะคะพี่ลุงโรดนะ add ได้เลยค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็น Isuzu นะครับ D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพาพาตรงนี้เราพาไปดูเบนซ์หน่อย
Power Turbo เบนซ์ใช่ไหมได้
ค่ะ
คันนี้เป็นเบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับ
ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแนวสปอร์ตหน่อยถ้าเป็นเบนซ์
เป็นไฮบริด สปอร์ตเหรอ
มีแต่คูเป้
ถ้าเป็นคูเป้ครับคูเป้ตัวนี้เป็นตัว ซี สองห้าศูนย์ นะครับอันนี้สปอร์ตเลยครับพี่ แต่ราคามันก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่า
แปดอันนี้
ใช่คันนี้ปีใหม่นิดนึงโฉม
สองพันสิบแปด
โฉมปัจจุบันเลย
ตัวสปอร์ต
ใช่ครับ อันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ สี่สองห้าศูนย์ คูเป้นะครับผม
หล่อเลยนะคะหล่อเลย
หล่อไม่พอสาวหลงสาวรักเลยเนี่ยขับคันนี้ไปจอด
รถคันนี้ยังเป็นป้ายแดงด้วยนะครับ
อ่าป้ายแดงเดี๋ยวผมมาดูป้ายอ่า นี่นะครับ โอ้ยหวยเพิ่งออกมาด้วยไอ้หวยเจ็บตัวเนี่ยแปดแปดเนี่ย
ถ้ามึงไม่อั้นนะโดน
<laughs> อ่านี่เป็นเบนซ์ ซี สองห้าศูนย์นะครับ
ช่วยรีวิว อี สามร้อยหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ที่สามร้อยจะมีสองคันใช่ไหม
มันมีสองคันครับ อี สามร้อย
ไม่เชนแต่
ใช่ครับ
ยังเป็นตัวเก่าอยู่
คือตัวเนี้ยเป็น minor change นะครับผมอธิบายให้ฟังโอ้มันล็อกไปหมดแล้วอะ
ลืมไป
โอเคมันล็อก ก็ตัวนี้เป็น minor change แอร์จะเป็นแอร์ด้านข้างด้วยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวเก่าสีน้ำตาลยังไม่มีนะครับไม่มีตัวแอร์ด้านข้างนะครับ
ล้อล้อแม็กจะเล็กกว่าไหม
ใช่ครับตัวนี้จะได้เป็นแม็กสิบเก้านะครับ สิบเก้าหรือสิบแปดแล้วจะไม่ได้สิบ
อันนี้สิบเก้าพี่
สิบเก้าใช่ไหมอ่า
ตัวโน้นสิบแปด
ตัวนู้นน่ะสิบแปดถ้าตัวนี้เป็นตัว change แล้วปีสองพันสิบสี่แต่ตัวนู้นเป็นปีสิบสามซึ่งยังไม่ change ราคาจะถูกกว่าคันนั้นตั้งอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น คันนี้ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาท
หรือว่าอยากได้รายละเอียดชัดเจน แอด ไอ ดี นาดได้เลยนะคะแอดไอดีนาดได้เลยเนาะ
ได้เดี๋ยวผมส่งรีวิวให้เลยนะครับ อ่ะมา ก็ลูกค้านะครับถ้าสนใจคันไหนก็หรือว่าที่มีปัญหาเกี่ยวกับบูโรอะไรยังไงเรา
ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้สีดำ
หนึ่งล้านแปดหมื่นครับหนึ่งแปดเก้านะครับ
คันสีน้ำตาลเก้าเก้าเก้าอะไรใช่ไหมพี่
คันสีน้ำตาลเก้าเก้าเก้าเป็นตัว อี สามร้อย เหมือนกันนะครับ BlueTEC Hybrid เหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะเป็นตัว change นะครับถ้าเป็นสีดำนะครับไม่ได้ change มานะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับพวกเราสามคนใครก็ได้นะครับสามคนนี้เต๋าตุ้มนาดได้หมดเลยนะครับ ก็
แล้วก็เรามีรับประกันด้วยนะเบนซ์เราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะ
ใช่ก็มีประกันเหมือนกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์เลยนี่ได้ข่าวว่าเข้าศูนย์เลยใช่
เข้าศูนย์เบนซ์ได้เลยพี่เข้าศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศนะครับ
รถ
ทดลองขับได้ครับถ้าลูกค้าสนใจพร้อมที่จะมาดูรถเราก็ให้ทดลองขับอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมาดูที่เต็นท์นะพี่
ขับไปให้ดูได้ค่ะ
อย่าไกลมากนะพี่นะ
ครับบางคันอ่าขอเป็นกรุงเทพและปริมณฑลแล้วกันพี่
ใช่ขอเป็นกรุงเทพปริมณฑลดีกว่าถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆเรา
ใช่ใช่ ถ้าปัตตานียะลาไม่ได้นะ
มันเสี่ยงครับ
เฮ้ยแต่ว่าเรามีลูกค้าปัตตานียะลานะ
ใช่
คือจัดไฟแนนซ์เราเพิ่งจะ อ่า
รับรถไปยัง
อันนี้ชัดเจนนะพี่แต่ลูกค้าผมเอเวอเรสต์อ่ะเป็นเป็นอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนสี่หมื่น
ลูกค้าใช่ ใช่
อันนี้ชัดเจนใช่ไหม
ตรวจสอบได้ชัดเจนออกได้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาส
ง่ายออกได้ ก็ยังไงลองทักกันเข้ามาดูนะครับติดปัญหาตัวไหนนะครับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่ะ